นะคะ วันนี้มินจะพาทุกท่านนะคะ มาชมสวน อีกสองไร่ที่อยู่ด้านหลัง ของตัวบ้านนะคะ หลัง ซึ่งแยกออกมาอีกส่วนหนึ่ง ในส่วนนี้นะคะจะเป็นสวนที่ เอาไว้ปลูกพืช ไม้ยืนต้นนะคะ ก็จะมีสารพัด ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็น ขนุน กล้วยแล้วก็มะนาว ขนุนกัน ขนุนที่นี่จะเป็นขนุนพันธุ์ ทวายปีเดียวนะคะ จะเป็นขนุนที่ ขายอ่อน แม่เขาจะมี พ่อค้าแม่ค้าประจำมารับ เขาจะมาตัดเองที่สวนนะคะ นะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง ขายอ่อน กิโลหนึ่งช่วงแรกๆก็ประมาณสิบห้าบาท ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ เจ็ดแปด บาทแล้วนะคะ นี่นะคะ พาหนูก็เรียกไปดู นี่ก็น้อยหนาเรามีสารพัด ไหนกล้วยงาช้างเนี่ย นี่คือกล้วยงาช้างนะคะที่เราปลูกไว้ ออกผลผลิตแล้วเดี๋ยวรอ ที่สวนของเรานี่เป็นสวนอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่มีการใช้สารเคมีนะคะ เพราะฉะนั้นที่สวนของเราเนี่ยรสชาติของ ผักผลไม้จะ หวานแล้วก็ขนุนก็จะเนื้อดี เนื้อจะแน่นเหนียวนะคะ ขนุนพันธุ์ทวายปีเดียวเนี่ยเนื้อจะแน่นแล้วก็เหนียวมาก เอามาผัดเอามาแกงนะคะ อร่อย พอพ้นระยะเวลาที่เขาเริ่มไม่เอาขนุนอ่อนแล้ว เราก็จะทิ้งมันไว้ให้มันเป็นขนุน แก่ขนุนสุก เวลาที่มันสุกเนี่ย มันจะมีรสชาติที่ อร่อยมาก กรอบหวาน เนื้อแห้งนะคะ แล้วเขาก็จะ ไม่ค่อยมียาง แล้วก็เป็นที่ต้องการของ ตลาดนะคะ เพราะว่า รสชาติก็ดีแล้วก็อร่อยด้วย นี่ค่ะ นี่คือ หนึ่งกิ่งนะ เยอะมาก นี่คือเขาเก็บไปหลายรุ่นแล้วนะคะ นี่จะเป็นเริ่มเป็นรุ่นหลังๆแล้ว ปีนี้ลูกจะสวยหน่อย ก็จะเป็นกล้วยไข่ โอ้ยยังเดินไม่ไปถึงไหนเลย ก็เลยพาทุกท่านมาเที่ยว ชมสวนตรงนี้ก็จะเป็นคันแดน คันที่ของเรา ลุงโก้ก็จะมาปลูกพวก ประดู่พวกยางนาทิ้งไว้นะคะ เนี่ยเลาะคันแดนออกมาก่อน นี่ค่ะขนุนดกมาก กองนี้นะคะ เยอะมากเลยนะ ลงมาเยอะมากเลยมันก็ เยี่ยม นะคะส่วนมากจะเป็นขนุนนะคะ อันนี้จะเป็นรายได้หลักของแม่เขา เพราะแม่เขาเป็นคนทำไว้ ปลูกไว้ นี่นะคะ แล้วก็หยอดฟักทองไว้หยอด ไม่ต้องห่วงเรื่อง อาหารการกินกันเพราะที่นี่อุดมสมบูรณ์มากนะคะ ขนุนเต็มสวน ถ้าใครมาที่สวนมินแล้วเวลามาอบรมเนี่ย อาหารหลักของที่สวนเลยก็คือ คั่วขนุน หรือผัดขนุนค่ะ นะคะนี่ก็จะเป็น มะขาม มะขามฝักใหญ่ที่ เอามาทำแช่อิ่มขาย มันก็จะมีลูกค้า เข้ามารับถึงที่สวนนะคะขึ้นเอง ที่สวนไม่ได้ใช้เคมีเลยนะคะเพราะจะเห็นได้เลยเนี่ย ของเราจะทำแบบอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เราจะใช้วิธีการตัดหญ้าเอา กำลังออกฝักเต็มเลย นี่นะคะ นี่ ขามดกมาก โอ้ยยุงเยอะมาก บริเวณนี้ก็จะเอากระชายนะคะใส่ถุง เราก็จะวางไว้ตามใต้ต้นไม้นะคะ การเอากระชายใส่ถุงเนี่ยจะทำให้เรา ง่าย เวลาที่เราจะใช้นะคะเพราะว่าถ้าเขาได้อายุแล้ว เราก็สามารถคว่ำถุงเขาได้เลย กระชาย ตรงนี้ก็จะเป็น ต้นมะไฟเก่าแก่ ตรงนี้ก็ เป็น สวนมะม่วงเก่านะคะ ก็คือพ่อรื้อออกเพราะว่า มะม่วงโชคอนันต์กิโลละบาทสองบาทมินก็เลยว่า เอาพื้นที่ไว้ทำอย่างอื่นดีกว่า ตอนนี้ก็เลยให้ปลูกกล้วยไปก่อนนะคะ มินว่าเดี๋ยวจะเอา ผลไม้นานาชนิด เอามาลงไว้เอาไว้กินนะคะ ให้มีกินทุกอย่าง โอ้เก็บมะนาว มะนาวหล่นเหลืองเต็มต้นเลย
ไปทำน้ำยาซักผ้าเลยก็พูดไป
จะเอาไปทำ น้ำยาซักผ้านะคะ น้ำยาล้างจาน โอ้ยยุงกัดเต็มตัวเลย เก็บลูกเหลืองๆไปนะคะ เอาไปทำ มะนาวหล่นเต็มใต้ต้นเลยนะ
แต่ตาคนนี้ เช็ดกันแล้ว
แล้วก็วนออก นี่ค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ มินก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ รับชม มาด้วยกันจนจบนะคะ ติดตาม ชมพวกเราในคลิปต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ติดตามให้กำลังใจเราสองคนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ